วันที่รอคอยของสาวน้อยอนุบาล โรงเรียนบ้านพระมะขามสามัคคี เสียงหัวเราะสดใสของเด็กน้อยดังขึ้น จากห้องนั่งเล่นบ้านหลังเล็กกลางหมู่บ้านพระ ตำบลด่านใน แม่จ๋า วันเด็กหนูจะได้ใส่ชุดใหม่ใช่ไหม เด็กหญิงแก้มใส วัยอนุบาลถามแม่ด้วยน้ำเสียงตื่นเต้น ดวงตากลมโตเป็นประกาย ได้สิลูก หนูต้องเป็นคนสวยที่สุดในงานแน่ๆ แม่ตอบพลางลูบหัวลูกสาวเบาๆ แม้ในใจเธอจะรู้ดีว่า เงินที่เหลืออยู่ในกระเป๋านั้น แทบไม่พอใช้ แต่ความสุขของลูกสำคัญที่สุด การเริ่มต้นปีใหม่ที่แสนอบอุ่น ค่ำวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เสียงระฆังดังแว่วจากวัดบ้านพระ ทุกคนในครอบครัว แต่งตัวเรียบร้อยเพื่อไปสวดมนต์ข้ามปี แม้มีงานเลี้ยงเฉลิมฉลอง ที่จัดใหญ่โตตามสถานที่ต่างๆ แต่ครอบครัวของเธอ เลือกที่จะใช้เวลาเรียบง่ายที่วัด วันขึ้นปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครอบครัวยังแวะไปงานปิดทองในอีก สองสาม วัดใกล้บ้าน แม่มองลูกสาวตัวน้อย ที่กำลังยกมือไหว้พระด้วยท่าทางน่ารัก พลางคิดในใจว่า ปีนี้ต้องเป็นปีที่ดีกว่านี้ การเสียสละเพื่อความสุขของลูก เมื่อเพื่อนบ้าน ชวนไปเที่ยวปีใหม่ต่างจังหวัด หรือแม้แต่พ่อบ้าน ที่อยากพาครอบครัวไปกินอาหารร้านหรู แม่กลับปฏิเสธทุกครั้ง เก็บเงินไว้ก่อนเถอะ ฉันอยากได้อะไรให้ลูกในวันเด็ก เธอพูดพร้อมรอยยิ้ม แม้สามีจะพยายามแย้ง แต่ในที่สุดก็ยอมตามใจ ย้อนกลับไปเมื่อปีก่อน พ่อแม่เคยพาลูกสาวตัวน้อย ไปเที่ยวงานวันเด็กที่โรงเรียนนี้ เธอมองพี่ๆที่ใส่ชุดสวยๆ เต้นอย่างมีความสุข ด้วยแววตาที่เต็มไปด้วยความใฝ่ฝัน พอปีถัดมา ลูกสาวก็ได้เข้าเรียนที่นี่ และความฝันของลูกสาว ก็เป็นจริงเมื่อคุณครูประกาศว่า ชั้นอนุบาลสามจะมีการแสดงในงานวันเด็ก เธอดีใจจนกระโดดกอดแม่ พร้อมประกาศว่า หนูจะเป็นคนที่เต้นสวยที่สุด วันสำคัญก็มาถึง ลูกสาวสวมชุดน่ารักขึ้นเวทีกับเพื่อนๆอนุบาลสาม ในการแสดงชุด อย่าไปน่ารักกับใคร เมื่อเสียงเพลงดังขึ้น และนักเรียนอนุบาลสามก็เริ่มการแสดง แม้ว่าตอนแรก เธอจะเขินอายเล็กน้อย แต่เมื่อได้ยินเสียงปรบมือ และเชียร์จากพ่อแม่ที่ยืนอยู่ด้านล่างเวที เธอก็เริ่มยิ้มกว้าง เต้นอย่างตั้งใจ จนกลายเป็นหนึ่งในไฮไลท์ของงาน หลังจบการแสดง พ่อแม่พาลูกสาวกลับบ้าน แต่เธอกลับไม่ยอมถอดชุดสวยของเธอ แม่ขา หนูอยากใส่ชุดนี้ทั้งวันเลย เธอพูดพร้อมกับกระโดดโลดเต้นด้วยความสุข ดวงตาเล็กๆเป็นประกาย ปีหน้า หนูจะเต้นให้สวยกว่านี้อีก คำพูดนั้นกลายเป็นคำมั่นสัญญาของเธอ และพ่อแม่ก็เฝ้าดูการเติบโตของลูกสาวคนนี้ด้วยความรักและภาคภูมิใจ ปีหน้า พวกเขาจะได้เห็นลูกสาวตัวน้อยของพวกเขา เปล่งประกายบนเวทีอีกครั้งในแบบที่เธอตั้งใจ วันที่รอคอย ไม่ใช่เพียงวันเด็กแห่งชาติเท่านั้น แต่มันคือวันที่เธอได้เรียนรู้ความฝัน ความพยายาม และการมีความสุขในสิ่งที่รัก ลูกสาวของเธอกำลังสอนเราทุกคนว่า ความสุขที่แท้จริงเริ่มต้นจากใจที่เปี่ยมไปด้วยความฝัน และการลงมือทำด้วยความตั้งใจ ขอแค่หนูมีความสุขแม่ก็มีความสุข แม่พูดด้วยหัวใจที่เต็มเปี่ยม แม้ต้องประหยัดอย่างมากในช่วงที่ผ่านมา แต่รอยยิ้มของลูกทำให้ทุกอย่างคุ้มค่า ความสุขของลูกคือของขวัญที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของแม่ ห้า ข้อคิดจากเรื่อง วันที่รอคอยของสาวน้อยอนุบาล โรงเรียนบ้านพระมะขามสามัคคี เรื่องราวของเด็กหญิงตัวน้อย และครอบครัวสอนให้เราได้เรียนรู้หลายสิ่งหลายอย่าง เกี่ยวกับความรัก ความสุขและการใช้ชีวิตอย่างเรียบง่าย ดังนี้ หนึ่ง ความสุขที่แท้จริงอยู่ใกล้ตัว ความสุขไม่ได้เกิดจากสิ่งของ หรือเงินทองเสมอไป แต่เกิดจากความรัก ความอบอุ่นในครอบครัว และความสำเร็จเล็กๆน้อยๆในชีวิตประจำวัน สอง การเสียสละเพื่อคนที่เรารัก การที่พ่อแม่ยอมสละความสะดวกสบาย เพื่อให้ลูกได้มีความสุข เป็นตัวอย่างของความรักที่ยิ่งใหญ่และเสียสละ สาม ความสำคัญของการให้กำลังใจ คำชมและกำลังใจจากคนที่เรารัก จะเป็นแรงผลักดันให้เราทำสิ่งต่างๆได้สำเร็จ สี่ ความฝันเป็นสิ่งสวยงาม การมีความฝันเป็นแรงบันดาลใจให้เรา พยายามและก้าวต่อไปข้างหน้า ห้า ความสุขของลูกคือความสุขของพ่อแม่ พ่อแม่ทุกคนต้องการเห็นลูกมีความสุข การได้เห็นลูกเติบโตและประสบความสำเร็จ คือความสุขที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของพ่อแม่ เรื่องราวนี้สอนให้เราเห็นว่า แม้ชีวิตจะเรียบง่าย แต่ก็เต็มไปด้วยความสุขและความอบอุ่น เมื่อเรามีความรักให้แก่กันและกัน ที่มา หนุ่มน้อยบ้านพระ เรื่องเล่าชาวตำบลด่านในภาคที่สอง ติดตามฟัง เรื่องเล่าชาวตำบลด่านในภาคที่สองได้ที่นี่ทุกวัน จนกว่าจะเลิกเขียนจ้า